วันนี้แสนสุขขอเชิญทุกท่านไปเที่ยวสไตล์เท่ๆ แบบรักโลก รักเมืองไทย ไปด้วยกันค่ะ ไปกันเลย มาท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์ นอกจากเราจะเสพความสวยงามของธรรมชาติแล้ว เราจะต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของระบบนิเวศ เที่ยวอย่างไรให้ธรรมชาติคงอยู่ แสนสุขอยู่ที่จังหวัดชุมพร จะพาทุกๆคนไปเที่ยวสองที่ ดำน้ำชมดอกไม้ทะเลอันสวยงาม และสัมผัสวิถีประมงพื้นบ้าน ที่แรกที่นี่คือ ภาพใต้น้ำบริเวณเกาะล้านเป็ดที่อำเภอประทิว กับภาพทุ่งดอกไม้ทะเลที่ใครเห็นก็ต้องร้อง โอ้โห มากๆ ตอนหุบมีสีฟ้าสวยสดใส ตอนบานออก มีหนวดพลิ้วไสวอยู่ในน้ำ ทุกคนทราบไหมคะ ว่าดอกไม้ทะเล เขาไม่ใช่พืชแต่อย่างไร เขาเป็นสัตว์ทะเล ประเภทไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ และทุกๆคนทราบไหมคะ ภายใต้ความสวยงามนี้ เขาไม่พิษ เขาจะใช้หนวดเพื่อดักจับอาหาร ดอกไม้ทะเลมีบทบาทที่สำคัญเพื่อควบคุมปริมาณสัตว์ในระบบนิเวศทะเล ดังนั้น รักโลก รักเมืองไทย ทำได้ง่ายๆ เริ่มจากตัวเรา มาเที่ยวชม ดำน้ำ ถ่ายภาพสวยงาม แต่เราไม่ทำลายระบบนิเวศของพวกเขา เพื่อความยั่งยืน ให้เราได้เห็นความสวยงามไปตราบนานเท่านานค่ะ อีกหนึ่งที่แสนสุขพาไปท่องเที่ยวสัมผัสวิถีชุมชน ที่บ้านอ่าวคราม อำเภอสวีค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนของชาวประมงริมทะเล ที่ร่วมมือร่วมใจในการรักษาทรัพยากรชายฝั่งให้คงอยู่ เราได้เรียนรู้วิถีชุมชนและการอนุรักษ์ค่ะ บรรยากาศธรรมชาติมากๆเลยนะคะ สุขได้เห็นวิถีท้องถิ่นชุมชน ที่มีความสุขได้ง่ายๆ จากธรรมชาติ บ้านพื้นเมืองริมชายฝั่ง ที่แปลกตาจากบ้านในเมือง ที่ชุมชนแห่งนี้ยังพาออกเรือไปบาหมึก ที่เป็นวิธีจับหมึกที่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นี่ทีเดียว วิธีเช่นนี้เราสามารถเลือกช้อนหมึกหรือสัตว์ทะเลที่ติดตะข่ายมาเฉพาะตัวที่โต เหมาะสมเป็นอาหาร ไม่ทำลายทรัพยากรทางทะเลมากเกินไป เหมือนวิธีการจับสัตว์น้ำแบบอื่นอีกด้วย นอกจากนี้ ชุมชนยังมีศูนย์การเรียนรู้ธนาคารปูม้า ให้ความรู้เรื่องวงจรชีวิตปู และเพื่อเพาะพันธุ์ปูม้า เพื่อถูกปล่อยลงสู่ธรรมชาติ จนเติบโตเป็นปูม้าขนาดใหญ่ต่อไป
การท่องเที่ยวนอกจากจะให้ความสุข และประสบการณ์ดีๆแล้ว หากเราเพิ่มความใส่ใจในการอนุรักษ์ เพื่อรักษาความสวยงาม ยั่งยืน สืบต่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นเช่นเดียวกับเรา
รักโลก รักเมืองไทย เริ่มต้นได้ที่ตัวทุกคนนะคะ โปรดกดไลค์ให้กับ Facebook NSMThailand และกด Subscribe ให้กับ YouTube NSMThailand สุดท้ายนี้ ฝากทุกคน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย